ต่อไปเป็นวิธีทำลูกช่วงนะครับ ลูกช่วงอันนี้พอทำเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปเล่นเป็นลูกตะกร้อก็ได้นะไปเล่นแทนลูกตะกร้อก็ได้นะครับเดี๋ยวเราก็เอาผ้ามาขาวม้ามาแล้วก็มาบิด บิดอย่างเงี้ยบิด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  บิดให้เป็นเกลียว แล้วเราก็ม้วน เถิบเข้ามาแม่เถิบเข้ามา เถิบเข้ามาอีก
กลัวมันไม่แน่น
เถิบเข้ามา
ต้องการให้มันแน่นไม่ใช่หรอ
เถิบเข้ามาเถิบเข้ามา อย่าหย่อนอย่าหย่อน อ่าเสร็จแล้วเราก็ผูก ผูกสองทบเลย มันก็เป็น เหมือนลูกตะกร้อเตะได้
เตะ
ขว้างมันเลย
เจ็บนะเนี่ย
ขว้างแรงก็เจ็บ
แข็ง
ไหนดูซิมันเป็น